รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่ จากปตท จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเมืองไทยร้อยแปดทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอในเรื่องราวของการประกวดธิดาแรงงาน ซึ่งเป็นเวทีแห่งคุณค่าเพื่อเชิดชูเกียรติสุภาพสตรีในวัยทำงานค่ะ ไปชมประวัติความเป็นมากันเลยดีกว่าค่ะ
ดอกไม้ที่บานสวัยใจชน
เวทีแห่งคุณค่าธิดาแรงงาน จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ ภายใต้แนวคิด โลกสวยด้วยสองมือเธอ โดยมีพันโทหิมาลัยผิวพันธ์ ประธานที่ปรึกษาบริษัท เอ็น ที อาร์ Media and Consultant จำกัดเป็นประธาน และเป็นผู้ริเริ่มในการจัดประกวดธิดาแรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติสุภาพสตรีในวัยทำงาน และยังเป็นตัวแทนให้กับสตรีผู้ใช้แรงงานเพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ การประกวดธิดาแรงงานครั้งที่สอง ถูกจัดขึ้นในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้แนวคิด Values Beyond Beauty คุณค่าที่เหนือกว่าความงาม ซึ่งเวทีอันทรงเกียรตินี้ได้เปิดโอกาสให้กับสุภาพสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปี สามารถเข้าร่วมทำกิจกรรม เพื่อแสดงออกด้านความรู้ ความสามารถต่างๆบนเวที ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จากสมาคมศิษย์เก่าเซนทรเบียน สมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดา และโรงแรมใบหยกสกาย รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่าน นอกเหนือจากรางวัลตำแหน่งธิดาแรงงาน และรางวัลอื่นๆแล้ว ยังมีการมอบรางวัลพิเศษ นั่นคือรางวัลธิดาแรงงานเกียรติยศ ซึ่งเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับสุภาพสตรี ผู้ที่ทำงานอย่างเสียสละ ทำความดีให้กับสังคมเป็นปีแรก เวทีแห่งคุณค่าธิดาแรงงาน เปรียบเสมือนเป็นสื่อกลาง ซึ่งทำหน้าที่ค้นหาผู้หญิงทำงาน ที่มีความสวยพร้อมความมั่นใจ มีความสามารถ และทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ ได้จัดขึ้นครั้งที่ สาม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้แนวคิด Values Beyond Beauty คุณค่าที่เหนือกว่าความงาม ซึ่งได้รับความสนใจจากหญิงสาวทั้งจากในเขตกรุงเทพและอีกหลายจังหวัด เข้าร่วมสมัครประกวดธิดาแรงงานเป็นอย่างมาก ซึ่งการประกวดปีที่ผ่านมาได้มีการเก็บตัวสาวงาม ยี่สิบ คน ณ โรงแรมใบหยกสกาย เพื่อร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มากมาย อาทิ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจเหล่าทหารที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก เยี่ยมชมโครงการส่วนพระองค์ ณ พระราชวังสวนจิตรลดา และอื่นๆอีกมากมายนอกจากนั้น คุณพรวรินทร์นุตราวงศ์ พยาบาลจากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ยังคว้าตำแหน่งธิดาแรงงานเกียรติยศไปครอง ด้วยเธอคือแม่พระของผู้ป่วย กอดเพื่อเพิ่มพลังรัก การประกวดธิดาแรงงานครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังคงอยู่ภายใต้แนวคิด Values Beyond Beauty คุณค่าที่เหนือกว่าความงาม ซึ่งปีนี้ได้เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี โดยไม่จำกัดสถานภาพ สามารถเข้าร่วมประกวด เพื่อให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้พิจารณาคัดเลือก ผู้หญิงที่ไม่ได้มีแค่ความสวยเพียงอย่างเดียว แต่ยังคงพร้อมไปด้วยความสามารถ ความมั่นใจ และสามารถทำประโยชน์เพื่อสังคมได้โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จะครองมงกุฎทองคำฝังเพชร และรางวัลเงินสดมูลค่ากว่า สองแสน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลธิดาบุคลิกภาพ รางวัลธิดาอัธยาศัยดี รางวัลธิดาบัวแก้ว รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน และรางวัลธิดาแรงงานเกียรติยศ เวทีแห่งคุณค่าธิดาแรงงาน ยังได้รับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา โดยมีพันโทหิมาลัยผิวพันธ์ ประธานที่ปรึกษาบริษัท เอ็น ที อาร์ Media and Consultant จำกัด ได้พัฒนารูปแบบของการจัดงานประกวดธิดาแรงงาน ให้เป็นเวทีการประกวดที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าเวทีระดับสากล เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมสถานภาพสตรีไทย และเป็นตัวแทนของสตรีที่ร่วมทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป
อันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีด้วยนะฮะกับคณะกรรมการผู้จัดการประกวดธิดาแรงงานขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งซึ่งดีแล้วก็ให้กำลังใจแก่สตรีที่ มีความสามารถ ในการที่ทำงานที่เราใช้เรียกว่าแรงงานความจริงว่าเราทำงานกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ยังมีจิตใจที่เป็นกุศล มีจิตใจอาสา ไม่ใช่สวยแต่ภายนอกหรือรูปลักษณ์ภายนอกคือร่างกาย แต่ต้องงามออกมาจากภายในคือจิตใจดีด้วย ถึงแม้ว่ามงกุฎนั้นจะมีมงกุฎเดียว ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้มงกุฎเขาจะไม่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้ให้สังคมได้
สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่ได้รับชมภาพประวัติความเป็นมาของการประกวดธิดาแรงงานกันแล้ว ในช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับธิดาแรงงานในแต่ละปี ว่าพวกเธอเหล่านี้ได้ร่วมกิจกรรมอะไรกันบ้าง หลังจากที่ได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานค่ะ
ไม้ที่บานสวัยใจชน เป็นเหตุผล ที่ทำให้โลกสวยงาม
สวัสดีค่ะ หนุงหนิง สุมาลี เนติทวีทรัพย์ ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับว่าเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่หนุงหนิงได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานเป็นปีแรก หลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้ว หนุงหนิงได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคม ตามจุดมุ่งหมายของการประกวดธิดาแรงงาน คุณค่าที่เหนือกว่าความงาม
เดินร่วมทางเสนอ โลกสวยด้วยสอง
โรส วิยาวดี รัตนไพฑูรย์ ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ หลังจากได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานแล้ว โรสก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการช่วยเหลือสังคม และในด้านของวงการบันเทิง โรสก็รู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของเวทีธิดาแรงงาน เวทีที่เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงวัยทำงาน ได้มาค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
ความอ่อนหวาน สร้างงานสร้างคนคือผลงาน
กิ๊กมรกต พูลผล ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่กิ๊กได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว กิ๊กมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เวทีประกวดธิดาแรงงาน ได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงในวัยทำงาน ได้แสดงความสามารถและหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
เลอค่าธิดาแรงงาน
ธิดาแรงงานคุณค่าที่เหนือกว่าความงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉัน กุ๊กกิ๊ก ทิพภาวี สุพรรณคร ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งธิดาแรงงาน ทำให้กุ๊กกิ๊กได้รู้ซึ้งถึงคำว่าคุณค่าที่เหนือกว่าความงาม เพราะการเป็นธิดาแรงงาน ทำให้กุ๊กกิ๊กได้มีโอกาสทำกิจกรรมกับกองประกวดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกุศล กุ๊กกิ๊กได้มีโอกาสไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่อมตะนคร รวมถึงการเข้าร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าร่วมงานกฐินพระราชทานที่นำไปทอดณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงเป็นตัวแทนของกองประกวดธิดาแรงงานนำผ้าห่มกันหนาวไปให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเลย ในด้านของวงการบันเทิง กุ๊กกิ๊กได้รับโอกาสให้เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ ถ่ายแบบลงนิตยสารธิดาแรงงาน และเดินแบบในงานต่างๆ ที่สำคัญนะคะ ยังได้เข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดในเวทีต่างๆด้วยค่ะ
ของเธอ งามล้ำเลิศเลอ
เวทีการประกวดธิดาแรงงาน ถือเป็นเวทีการประกวดที่เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงวัยทำงาน ได้แสดงศักยภาพและยกระดับของสุภาพสตรีผู้ใช้แรงงานได้อย่างแท้จริงค่ะ เวทีการประกวดธิดาแรงงาน เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงวัยทำงาน ได้แสดงศักยภาพและยกระดับของสุภาพสตรีผู้ใช้แรงงาน ให้มีคุณค่ามากขึ้นได้อย่างแท้จริง ในฐานะที่กุ๊กกิ๊กเป็นตัวแทนของกองประกวดธิดาแรงงาน อยากจะขอเชิญชวนสุภาพสตรีวัยทำงานที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี ไม่จำกัดสถานภาพ มาเข้าร่วมการประกวดธิดาแรงงานที่จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ มาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดธิดาแรงงานกันเยอะๆนะคะ เพราะโอกาสดีๆยังรอคุณอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกองประกวดธิดาแรงงานที่เปิดโอกาสให้กุ๊กกิ๊กได้แสดงศักยภาพของตนเอง รวมถึงได้แบ่งปันน้ำใจดีๆสู่สังคม
ธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ เป็นการประกวดครั้งที่สี่ มุ่งเสริมศักยภาพของสตรีไทย เปิดโอกาสให้กับสตรีในการเสนอความคิด แสดงความสามารถ และแสดงศักยภาพของหญิงไทย ออกมาเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชน ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงทำงาน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และยังเปิดกว้างให้กับสตรีที่สมรสแล้ว มีสิทธิในการเข้าร่วมประกวดครั้งนี้ด้วย และสโลแกนการประกวดที่ว่า ค้นหาผู้หญิงที่มีคุณค่าที่เหนือกว่าความงาม Value Beyond Beauty
สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่ จากปตท จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะ นอกจากจะมีการมอบตำแหน่งธิดาแรงงานแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ นั่นคือตำแหน่งธิดาแรงงานเกียรติยศ ซึ่งทางกองประกวดธิดาแรงงาน ได้ให้ความสำคัญกับสุภาพสตรีที่อุทิศตนและทุ่มเทให้กับสังคมมาโดยตลอดค่ะ
ฉันก็เหมือนกับเป็นน็อตตัวหนึ่งของประเทศชาติ ถ้าเราเห็นแก่ตัวเองโดยการนอนสบาย ประเทศชาติเราคงจะพินาศล่มจมลงสักวันหนึ่ง
รวมร้อยมาลัยมาคล้องใจหญิง ไม่ทอดทิ้งขอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูอุทุมพรมุลพรม ธิดาแรงงานเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งถือเป็นคนแรกที่ได้ตำแหน่งนี้นะคะ และก็ในปัจจุบันนี้ดิฉันยังอุทิศตนยังทำงานเพื่อสังคมอยู่ค่ะ ในเรื่องการสอนศีลธรรมให้ถูกใจวัยรุ่น และประดิษฐ์สื่อการเรียนการสอนแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และก็ขอขอบพระคุณกองประกวดธิดาแรงงานนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้ตำแหน่งนี้ได้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อดทนเกินชายแม้มีเรื่องร้ายเธอ
สิ่งที่ทำอยู่ในเวลานี้ค่ะทุกเคสที่ทำไปเนี่ยทุกคนไข้ตายทุกคนแน่นอนค่ะแต่ว่ามันเกิดความปิติสุขกับตัวเราเองมากเลยเป็นความสุขที่มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันพรวรินทร์นุตราวงศ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ได้มีโอกาสได้เป็นตำแหน่งธิดาแรงงานเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ หลังจากที่ได้ตำแหน่งมาแล้ว จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นตำแหน่งที่ที่มีเกียรติ เป็นตำแหน่งที่อยู่ เหมือนมันค้ำอยู่บนบนศีรษะเราอีกอีกอันหนึ่งที่ เป็นความคาดหวังของสังคม ที่ว่าเราจะต้องทำความดีนี้ตลอดไป แล้วก็ทำให้ฉันต้องทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายต่อไปทำหวังสุดท้ายของคนไข้ให้สำเร็จต่อไป นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเกียรติกับ ชีวิตตัวเองอย่างมาก ไม่เคยคิดว่าตำแหน่งนี้แม้ว่าจะไม่ได้มงกุฎมาสวม แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ยิ่งกว่ามงกุฎอีกค่ะ มีคุณค่ายิ่งกว่ามงกุฎทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเป็นต้องทำหน้าที่นี้ตลอดไป คืออยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ทำความดีนะคะ ซึ่งการทำความดีนี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างดิฉัน ทุกคนทำความดีในเนื้องานของตัวเอง ในวิชาชีพของตัวเองได้ค่ะ ต่อยอดการทำความดีจากงานของตัวเอง อย่างเช่นใครมีอาชีพอะไรก็ต่อยอดการทำงานของตัวเองในอาชีพนั้นค่ะ ถ้าเป็นแม่ค้าก็ต้องค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่โกงลูกค้า หรือถ้าเป็น พนักงานห้างสรรพสินค้าก็ต้องคิดว่าต้อง เสนอสินค้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แค่นี้เองท่านก็เป็นคนดีได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องต้องทำเหมือนดิฉัน ทำในหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะ ให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
หลายคนมองเด็กกลุ่มนี้ว่าเป็นเด็กที่ สร้างปัญหากับสังคม เป็นเด็กที่คอยก่อปัญหาให้กับสังคมเรื่อยมา ครูนางการันตีได้เลยนะคะว่าน้องๆเยาวชนที่อยู่นอกบ้านไม่ได้ไปก่อปัญหาให้กับสังคมที่สังคมได้มองกันนะคะ แล้วก็ถึงน้องจะแต่งตัวมอม แต่ ข้างในเด็กๆ ครูนางบอกได้เลยนะว่าเด็กที่มาอยู่ตรงนี้เป็นเด็กที่ไม่ได้ก้าวร้าวอย่างที่ทุกคนเขามอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนสรพรอศิพงศ์นะคะ หรือครูนางนะคะ ก็ เป็นธิดาแรงงานเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็ครูนางก็ต้องกราบขอบพระคุณกองประกวดธิดาแรงงานด้วยนะคะ ที่ ได้มอบรางวัลอัน มีค่าให้กับครูนางที่ได้ปฏิบัติงานให้กับสังคมนะคะ ก็ ทุกวันนี้ที่ได้รับรางวัลธิดาแรงงานเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครูนางก็ยัง ยังไม่ละทิ้งในเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมนะคะ แล้วก็ยังทำอยู่ทุกวันด้วยนะคะ แล้วก็ ในการประกวดธิดาแรงงานเกียรติยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ ก็ขอให้ทางกองประกวดได้ สรรหาบุคคลที่ที่ทำงานเพื่อสังคมที่จะได้มาเป็นธิดาแรงงานเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจและขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคม เพราะว่า ปัญหาสังคมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ปัญหาสังคมนี่เป็นปัญหาที่ทุกคนไม่ว่าภาครัฐ เอกชนประชาชนต้องมีส่วนร่วมนะคะ และดิฉันเชื่อมั่นว่า งานนี้แหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมด้วย คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งค่ะนะคะ เราต้องให้กำลังใจผู้ที่ด้อยโอกาส แล้วก็ประชาชนก็ให้กำลังใจ ผู้ที่ทำงานให้กับสังคมด้วย ตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมที่ช่วยเหลือสังคมนะคะ
รวมร้อยมา
ท่านผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆของการประกวดธิดาแรงงาน ซึ่งเป็นเวทีที่สนับสนุนและให้กำลังใจแก่สุภาพสตรีในวัยทำงานอย่างแท้จริงค่ะสำหรับสุภาพสตรีท่านใดสนใจจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการรับสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกลับพบกับรายการเมืองไทย หนึ่งร้อยแปด ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ